สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โครงการ The Trust Townhome เกษตรนวมินทร์นวลจันทร์ตั้งอยู่บนถนนนวลจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการคุณภาพนะคะ ที่เราคัดสรรมาให้ท่าน ที่นี่นะคะสามารถเข้าออกได้หลายทาง อยู่ใกล้กับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์และใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่น เซ็นทรัลเฟสติวัลมินวิว คริสตัลพาร์ค โรงพยาบาลสินแพทย์ และโรงพยาบาลเปาโลนวมินทร์ค่ะ บ้านที่เราจะพาไปชมนี้นะคะ มีพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ และที่สำคัญสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันเลยนะคะ เข้ามาดูในบ้านกันเลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ประกอบไปด้วยพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ และหนึ่งห้องน้ำนะคะ ใต้บันไดมีที่เก็บของด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะคะ มีหนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำ เรามาดูที่ห้องนอนใหญ่กันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องน้ำภายในห้องนอนค่ะ ไปดูชั้นสามกันค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นสามแล้วนะคะ ในชั้นสามประกอบไปด้วย สองห้องนอน และหนึ่งห้องน้ำค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่ในชั้นสามนะคะ เป็นห้องลักษณะเดียวกันกับชั้นสองค่ะ ห้องน้ำเข้าได้สองทางนะคะ เชื่อมกับทางห้องนอนและก็ด้านนอกค่ะ ตามไปดูห้องนอนอีกห้องที่ชั้นสามกันเลยค่ะ ในห้องนอนห้องที่สามนะคะ มีพื้นที่แบ่งสำหรับไว้อ่านหนังสือหรือทำงานได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KTB NPA สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ